สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ช่องพระไม่รู้ที่พระทั่วไปค่ะ วันนี้มีพระมาให้ดู8องค์นะคะ เป็นคลิปสั้นๆเนาะ องค์แรกเป็นพระสมเด็จนะคะ น่าจะพิมพ์เส้นได้เนาะ แต่อันนี้ทำไมมี4ฐาน4ชั้น พระก็จะเป็น เก่าๆเลยนะคะ เป็นสนิมสนิมหน่อย องค์นี้สวยค่ะ เก่าสวย พิมพ์ชัดนะคะ พิมพ์ชัดมากเลย องค์นี้ ขอ300นะคะ องค์นี้ขอ300รวมส่งนะคะ300รวมส่ง องค์แรกนะคะ นี่เป็นพระสมเด็จ แขนโค้งนะคะ ตรงกลางก็จะมีอกร่องๆวีวีหน่อยหนึ่ง เนื้อก็จะเป็นแบบแห้งๆเลยนะ แห้งๆมันๆนิดนึง องค์นี้ขอ250ค่ะ องค์นี้ ค่ะ250นะคะ รวมส่งค่ะ นี้เหรียญหลวงปู่ศุขนะคะ ข้างหลังมีจานเนาะ เหรียญหลวงปู่ศุข250ค่ะ เหรียญหลวงปู่ศุข เก่าๆ มีคราบดินติดเก่าๆเลยค่ะ หลวงปู่ศุข250รวมส่งค่ะ นี่เป็นจอบนะคะ จอบหลวงพ่อเงินจอบเล็ก องค์นี้ขอ350นะคะ จอบหลวงพ่อเงิน350พิมพ์ชัดนะคะ มีตา มีจมูก มีหู มีใบหูชัด ตรงนี้ก็จะมีจุด จุดนิดนึง สวยค่ะองค์นี้ ข้างหลังจะเป็นเบ้านะคะ เป็นปั๊มลงไปนะคะ350ค่ะรวมส่ง อันนี้เป็น ตะกรุดนะคะ ก็จะมีอักขระมีจานเขียนรอบๆ เขียนไว้รอบๆลงยันไว้รอบๆนะคะ250ค่ะตะกรุด เก่าสวยค่ะ นางกวักนะคะ นี่เป็นนางกวักเนาะ ข้างหลังมียันนะคะ250ค่ะนางกวัก ไม่รู้ที่นะคะ พระไม่รู้ที่เนาะ นี่หลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อก็จะเป็นคล้ายๆปีกแมลงทับ ออกคลามๆนะคะ250ค่ะหลวงปู่ทวด ค่ะ องค์ปิดท้ายของวันนี้เป็นพระปิดตานะคะ เนื้อใบลานหนึบๆนะคะ เก่าๆ สวยค่ะ องค์นี้250ค่ะพระปิดตา สนใจองค์ไหนก็สอบถามที่เบอร์ 0809314441 กันได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ EP นี้ก็มีแค่นี้สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ